สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพิจิกนะคะ ดาวนะคะมาจากช่อง Dao Sky ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ดาวก็ถือโอกาสก่อนที่จะไปทำงาน ดาวก็ขอมาเจอเพื่อนๆชาวราศีพิจิกนะคะ คิดถึงกันบ้างไหมคะ ดาวคิดถึงคุณนะคะ ดาวขอทำนายให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ ก่อนอื่นดาวขอย้ำนิดนึงนะคะว่าการทำนายของดาวแต่ละคลิปไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ถ้าตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดดาวต้องขออภัยเพื่อนๆชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ ตอนนี้ดาวก็เปิดไพ่ให้กับ เพื่อนๆชาวราศีพิจิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันนะคะว่า เพื่อนๆชาวราศีพิจิก จะได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ Queen of Swords 5 เหรียญค่ะ 5 ดาบค่ะ 2 ถ้วยค่ะ 6 ถ้วยค่ะ Nine of Pentacles The Hangman Nine of Wands 8 ไม้ค่ะ The Chariot The Fool สุดท้าย The World นะคะ มาดูกันค่ะ ช่วงนี้ ชาวราศีพิจิกนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีความอึดอัดใจในเรื่องของการใช้อำนาจอะไรบางอย่างที่มาครอบงำในตัวของเพื่อนๆนะคะ อาจจะทำให้เพื่อนๆอึดอัดใจ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในส่วนของรายได้เพื่อนๆช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆตรงใช้ความพยายามและความทะเยอทะยานในสิ่งที่เรามีในตัวเองนะคะ สู้มันต่อไปนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ถึงกับทำให้เพื่อนๆต้องแบบ เดือดร้อนอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถือว่ารายได้ในช่วงนี้ก็ถือว่ายังไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ อุปสรรคของเพื่อนๆก็คือณเวลานี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเงิน นะคะ ไม่เป็นที่น่าพึงพอใจในสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ ในส่วนของ สังคมเพื่อนฝูงหรือว่าคนรอบข้างของเพื่อนๆในช่วงนี้พวกเขาก็อาจจะแบบ มีความดื้อรั้นหรือว่าไม่ค่อยฟังเหตุผลเท่าไหร่ หรือว่า มีอิทธิ ในตัวเองค่อนข้างจะเยอะนะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์ในเรื่องของความเป็นเพื่อนหรือว่าในเรื่องของการทำงานมันอาจจะ ดูแบบ ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่หรือว่ามีอาจจะเป็นเรื่องของความอึดอัดใจในเรื่องของ ในสังคมเพื่อนฝูงของเพื่อนๆณขณะนี้ด้วยนะคะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีอิทธิกันเยอะนะคะก็เลยไม่ค่อยฟังเหตุผล ที่ ของกันและกันเท่าไหร่ในช่วงเดือนมีนานะคะ ในส่วนของ ความมั่นคงหรือว่าการทำงานของเพื่อนในช่วงเดือนมีนาเนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้เซ็นสัญญาอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับงานนะคะ อาจจะมีการร่วมหุ้นหรือว่าลงทุนหรือว่ามีการเซ็นสัญญา งาน นะคะต่อกันอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทาง ไปทำงานหรือว่าอาจจะมีการค้าขายระหว่างกันหรือว่ามีการประมูลอะไรสักอย่างนะคะ อาจจะเป็น ในเรื่องของ การทำงานระหว่าง คุณและก็ผู้ ร่วมหุ้นกับคุณนะคะในช่วงนี้คุณอาจจะมีการเซ็นสัญญางานนะคะ ในส่วนของอันที่ ในเรื่องขอโทษค่ะ ในส่วนของ บุตรหลานบริวารของคุณช่วงนี้พวกเขาก็ ต่างก็ มีความรักกับให้ความรัก กับคุณนะคะในช่วงบุตรหลานบริวารของคุณก็ เขาก็ให้ความสนใจหรือว่าคุณก็ให้ความสนใจกับในเรื่องการดูแลหรือว่าในเรื่องของการให้กำลังใจกันตลอดเวลานะคะ บุตรหลานของคุณ นะคะในช่วงนี้เขาก็มีความแฮปปี้ดีแล้วมีความเป็นตัวตัวเองสูงมากแล้วก็มีอิสระในการใช้ความคิดนะคะ แล้วก็ หรือไม่ บุตรบริวารของคุณในช่วงนี้คุณหรือว่า อาจจะได้เดินทางหรือว่าไป ที่ท่องเที่ยวด้วยกันหรือว่าใน กับบุตรหลานของคุณหรือว่ากับบริวารของคุณนะคะอาจจะได้มีการท่องเที่ยวไปนู่นมานี่หรือว่า มีการพบปะสังสรรค์กันมีการพูดคุยกันเยอะมากขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ในส่วนของความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้คุณเหมือนอึดอัดใจนะ มีความอึดอัด ในเรื่องของความรัก คุณอาจจะ โดน บีบบังคับในเรื่องของ การกระทำ ในเรื่องของ จิตใจนะคะ ในช่วงนี้คุณก็อาจจะโดนแบบ อยู่ภายใต้อำนาจของ คนรักของคุณนะคะทำให้คุณอาจจะดูแบบเหมือนอึดอัดใจหรือว่าเหมือนแบบ ฝืนใจที่จะต้องอยู่ด้วยกันในช่วงนี้หรือว่าฝืนใจที่จะต้อง คุยกันหรือฝืนใจที่ต้องทำนะคะ ในช่วงนี้ ดาวก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกนะในเรื่องของความรักและการเงินนะคะ ที่เห็นอยู่น่าจะมีอยู่2เรื่องนะคะ ในของ ปัญหาของชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ อาจจะเป็นหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ สองก็จะเป็นเรื่องของความรักนะคะ ยังไง ทุกอย่างมันก็มีทางออกของมันนะคะ ในเรื่องของแต่ว่ามันต้องอาศัยเวลานะคะ ในการ แก้ไขนะคะ ดาวขอให้เพื่อนๆชาวราศีพิจิก สู้ต่อไปค่ะ แล้วจะทุกอย่าง มันจะสำเร็จนะคะ ดาวขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ดาวขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้กับดาวด้วยนะคะ ในคลิปครั้งต่อๆไปเราจะได้มาเจอกันนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจกันอยู่ตลอดนะคะ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจกับเพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนที่มีปัญหาในเรื่องของการงานความรัก นะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่ามีปัญหาอะไร คุณยังมี เพื่อนหรือว่าครอบครัวนะคะ ที่คอยดูแล support คุณในเรื่องของกำลังใจตลอดเวลานะคะ ขอให้เพื่อนๆสู้แล้วก็ มีความหวังในเรื่องของ ชีวิตที่จะเดินก้าวไปข้างหน้าต่อไปอยู่ตลอดเวลานะคะ ดาวขอเป็นกำลังอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวราศีพิจิกนะคะ วันนี้ดาวขอลาก่อนนะคะ เอาไว้คลิปต่อไปเราจะมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้บ๊ายบาย